ไปครับ ขางัว ลงหม้อ คนใส่กับมือก็สั่นเนาะ ได้สักโบกเลยแหละ
ยังเลย
สวัสดีครับทุกคนครับ มาแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม ดูครับ ดูครับ วันนี้ยังคือ ยังคือ นี่ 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 ขางัวครับ ขางัวนี่เลาะดูกมาเรียบร้อยครับ ขาล้วนๆ หนังเอ็นจิ๊น เดี๋ยวเฮามาต้มซุปขางัวครับ นี่ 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 ดูครับ เครื่องต๋ามนี่เลยเด้อ อย่างแรกเดี๋ยวเฮาจะเอาขางัวเฮาเนี่ยไปต้มดับคาวนะครับทุกคน ไปดูกันเลย ไปครับ ขางัว ลงหม้อ คนใส่กับมือก็สั่นเนาะ ได้สักโบกเลยแหละ
ยังเลย
นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ เอาจะไคร้ออกไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำกันครับ เทน้ำลวกออกไปเลย ก้มได้อะ ก้มได้เหรอ <laughs> เอาครับ เติมน้ำไปครับ เฮาเปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ควันกระโดดเนาะ นี่ เดี๋ยวต้มไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ โอเคครับผม นี่ครับ เครื่องเฮาครับ มีหอมขาวนะครับ แน่ๆๆ สมุนไพรครับ ใบกระวาน แก่นกระวานครับ อบเชยครับ รากผักชี แล้วก็ใส่ขมิ้นไปหน่อย เพิ่มความหอมครับ แล้วก็นี่ นี่ สายเขียว สายเขียว ใส่ไปเลยครับ ทุกอย่าง นี่ครับ สมุนไพรของเฮาครับ แล้วก็รออย่างเดียวครับ นี่ครับ เกลือลงไปเลย แล้วก็ละไว้เนี่ยครับ ใส่ไฟอย่างเดียวครับ เร่งแก๊สครับ เร่งแก๊ส แก๊สก็บ่ลุกเลยครับ <laughs> นี่ครับ มันของเฮาครับ ซอยเลยครับ กกเป๋นก้อมๆ ครับ ก้อมหมวกลูกก๋งเนี่ย ลูกกุยก็ได้ ก้อมหมวกลูกกุย <laughs> กกเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะไปแจ่น้ำเกลือไว้นะครับ เพราะว่าบ่หื้อมันดำครับผม นี่ บะเขือส้มก็เรียบร้อยครับ แน่ รออย่างเดียวครับ แล้วก็หอมใหญ่ของเฮาพร้อมครับ อันนี้หอมแดงครับ หอมขาวเดี๋ยวไปเจียวครับทุกคน เอาครับ ต่อไปก็ตำพริกครับ ต๋ำเนี่ยคนมีแฮงหรือเปล่าปี้ มันจะสะเด็น
มันจะสะเด็น มันจะสด
มันจะสดออกมา
มันจะสดออกมา เราไม่ได้ตำมันเละ เราตำให้มันแค่แหลวๆ หน่อย ไม่ใช่แหลว แหลวน้อย ไม่ใช่แหลวนัก
พูดไทยไม่ถอกเลยนะ
อย่าตำให้มันแหลวนักนะ มกให้มันเมอะมะเนี่ย
หอมแดงเขาครับ ลงไปเลย เปิ้นซุปขางัวครับ ของผมซุป เปิ้นซุปหางงัว ผมซุปขางัวครับ เอาไป เดี๋ยวไปครับ นี่ครับ ปรุงรสเลยครับ ผงปรุงรสครับ ใส่ไปเลย น้ำซุปอย่างมาสีเขียวไอ้ <laughs> อันนี้ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย โมโมโตโตะ โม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 โตโตะ น้ำตาลเล็กน้อยครับ โอเค น้ำป๋าครับผม ตามด้วยน้ำป๋าครับ สามแวด พอก่อน เดี๋ยวจ๋างเดี๋ยวปรุงทีหลัง แล้วก็นี่ก็รอครับผม นี่ครับ ระหว่างนี้ครับก็ตักฟองออกไปเลยครับ ฟองเบาครับ นี่ ดูครับทุกคน เอาละครับ ต่อไปก็เฮาจะใส่หอมใหญ่ครับ มันฝรั่งครับ ลงไปเลยครับ น้ำซุปจะได้หวานๆ ครับ เพิ่มความหวานให้กับตัวเองครับ เพราะว่าช่วงนี้ข่าอย่างเดียวครับ <laughs> ข่านี่คือ ใส่ไปเลยนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ มะเขือส้มก็ตามไป เอาครับ ต่อไปเฮาใส่พริกตี้เฮาตำเมื่อกี้ครับ ตำพริกให้แหลกๆ หน่อยนะ คุณตำไม่แหลกเลยนะ <laughs> ใส่พริกแล้วก็มะเขือส้มครับ เดี๋ยวเฮาก็รอสักกำเนาะ สักจ้ำล่ำนี่ครับ เดี๋ยวรอสักจ้ำล่ำนะครับ สักจ้ำล่ำ เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วครับ
หลัวเหลียง ว้า
เนี่ยครับ
ฮอตเต้หลัว
หมดหลัวดุนเนี่ยครับ จะได้กิน <laughs> คนไปครับ เดี๋ยวรอก่อน พอเต็มหม้อครับ เต็มหม้อ ปุ้นน่ะ เดี๋ยวหื้อป้อหลวงประกาศฮ้องมากิ๋นตึงหมู่บ้านครับ <laughs> ไปครับ ตักกั๋นเลยทุกคน ผ่อดู ปุ๊สุนบุญจุบุยจุบุยนี่ ตะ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  ตื้อ ผ่อครับ ตึงมัน ตึงบะเขือส้ม ตึงขางัวครับ ตะทะทะทะ ตักไปเลย ขอน้ำซุปนักๆ หน่อยลูกพี่ ตะตะตะ ต้องก๋านหีบน้ำซุปครับ <laughs> เฮ้ย ถ้าจะแห้งกั๋นหลายคนอันนี้ ใค่ได้น้ำซุปนักๆ นี่ ไปครับ ตักกั๋นไปกิ๋นกั๋นเลย ไปทุกคน นี่ดูครับ ดา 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 หอมเจียวลงไปครับ นี่ นี่ หอมน่ากิ๋นเลยครับ ไปทุกคนกิ๋นกั๋นเลยครับ นี่ลุงศักดิ์ เนี่ย เนี่ย กิ๋นอย่างนี้ น้ำเนี่ย <laughs> เล่นน้ำเปล่าไปครับ <laughs> เนี่ย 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 ทำงง ทำงง ดูครับ ถามลุงศักดิ์ <laughs> เดี๋ยว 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 มีคามครับนะ เดี๋ยว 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 ครับ ซุปขางัวเขาครับ นี่ นี่ ลุงหนานติ้ง หนานติ้ง แน่ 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 มา มา เอาตักไปเลยครับ เดี๋ยว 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 ขางัวดุ้นใหญ่ๆ เอ็นใหญ่ๆ ปะ เออ น่ากิ๋นครับทุกคน โอ้ย <laughs> บัดงัวตั๋วนี้มันต๋ายด้วยกั๋น <laughs> ดิ้นออกถ้วย <laughs> โอ้ เป่าก่อนครับ ใส่น้ำเปล่าให้มา <laughs> โอ้โห กิ๋นข้าวลำครับ ต้องมีหน้อยสักหน้อย คนเมืองเฮานี่ก่อนกิ๋นข้าวมันต้องเนี่ยครับ <laughs> แล้วก็กิ๋นไปครับ แหม ลุงหนานก็ว่าลำแต๊หนาครับ แหม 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 ต่อไปลุงเนครับ ลุงเนเขา นั่น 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 ตักมาครับ นิ่งๆ เงียบๆ ทำเป๋นมาดขึมขำ บ่ตกโตอยู่บน บ่ฮ้อนดอกปะเปา <laughs> เออ ลำแต๊หนาเนาะ ลุงเนเนาะ นะ มาครับทุกคน กิ๋นข้าวตอนครับ ซุปขางัวครับ ดู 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 ผ่อ ดู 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 น่ากิ๋นนะครับเปื้อนๆ ต้มไว้นี่ 3 ชั่วโมงนะครับ โต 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 ยังสียังบ่ค่อยเปื่อย แต่ว่าแต่ก็โอเคละ นี่ ลืมไปครับ ตะกี้กิ๋นไปถ้วยแล้วครับ ลืมใส่มะนาวครับ <laughs> นี่บ่เฮ้ย กิ๋นไปหมดถ้วยแล้ว ถ้วยสองก่ำลังมาใส่มะนาวเลยครับ <laughs> มาครับ ผมจะยอกแล้วครับ ตักมาเลย เต็มจ้อน มายอกทุกคน กิ๋นข้าวตอนครับ ซุปขางัวครับ เหมาะลำแต๊นะ จะใดก็ฝากเปื้อนๆ ทุกคนติดต๋ามเพจครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม กดซับสไครบ์ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ